ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็อยู่กับอีก สอง ชุดที่น่ารักครับผมกับราคาที่ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมชุดแรก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ชุด สอง ก็ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ส่งฟรีถึงหน้าบ้านกันครับเรามาชมกันว่าชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมมาชมข้างหลังครับผมครับชุดนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ชุด สอง ราคาครับชุดแรกท่านใดที่อยากได้แบบหนึ่งคนหนึ่งราคาย่อมเยาครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้าน งานตู้เป็นงานอัดทั้งหมดว่าเป็นเบส เป็นกลางครับก็เป็นงานไม่อัดทั้งหมดหน้าตะแกรงปั๊มอีกต่างหากสำหรับชุดนี้ครับผมครับทีนี้ใครอยากได้เป็นสองสองเห็นไหมครับ เข้ามาเป็นชุดอย่างนี้เลยครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านได้เบสสองใบกลางอีกสองใบครับถือว่าคุ้มมากสำหรับชุดนี้ครับจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าในที่ต้องการมีเครื่องเสียงแต่งบไปถึงครับผมครับไปพร้อมกับ Power Mix อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็ฟังก์ชันพิเศษเหมือนเดิมครับ Bluetooth อี คิว Effect มาครบในตัวเดียวครับผมมีตัวนี้ข้อดีคืออะไรครับมี อี คิว แยกครับผมสามารถเอาค่าหนึ่งเบสค่าหนึ่งเสียงกลางได้อัตโนมัติเลยครับผมทำ cross ใน mix ได้เลยครับการใช้งานก็ถือว่าง่ายมากเพราะว่าใน mix มี power ครบทุกอย่างไม่ต้องจัดการอะไรเลยครับผมใช้งานตอบโจทย์ง่ายมากคนใช้เป็นก็ใช้เป็นครับเพราะว่าใน mix เรามี power แล้วครับผมครับการใช้งานแค่เอาสายตู้ลำโพงมาเสียบเข้าข้างหลังครับก็สามารถต่อใช้งานแล้วไม่ต้องมีอะไรมากมายครับผมระบบบลูทูธเปิดเพลงแบบไร้สายก็มาแล้วครับผมครับแต่ละช่อง ยังปรับเบสปรับกลางอีกสำหรับชุดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับผมครับสำหรับสองชุดนี้ครับ
ชีวิตยายแหลมนันนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงยองนำ ฟังแกเล่าฟังลำยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนละต้องไปยืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี อยากย้ายสายเอวก็มีละสายที่ขวาที่ได้ขึ้นละตีกระตัง โอ้ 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 โอ้ละนา
หลายคนสงสัยว่าทำไมชุดนี้ราคาถูกครับผมเสียงกลางครับก็ออกแบบมาใหม่เพื่อลดต้นทุนในการผลิตไม่ว่าเป็นด้านข้างเห็นไหมครับนี่ด้านข้างเป็นหูจับไม้ด้านหลังครับผมมีเบ้าโลโก้ทุกอย่างเท่มากสำหรับตู้นี้ครับผมตู้พร้อมดอกตัวนี้ราคาแค่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับใครที่ไม่มีเสียงกลางก็สามารถซื้อชุดอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมตู้กลางราคานี้มันเลยมาจัดชุดใส่ตู้เบสตัวนี้กับ mix ตัวนี้ได้ราคาถูกมากขึ้นครับเนื้อเสียงตู้กลางก็ไม่ธรรมดาครับดอกสิบสองนิ้วแหลมอีกครับผมครับถือว่าเป็นกลางที่คุ้มมากครับผมในตู้มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างในการใช้งานครับผมโอเคครับสองชุดสองราคาหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านสองคูณสองครับผมครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านจากเอกซาวด์ผมคุณครับผม